เหรียญ10 สตางค์รู ปีพ.ศ. 2462 แบบตัวเขียนนะครับ ก็จะพบเจอได้อยู่ บ่อยครั้งและทั่วๆไปนะครับ ตามแผงขายเหรียญทั่วๆไปนะครับ และยังพบเจออยู่ได้ ตามเว็บขายเหรียญทั่วๆไปนะครับ สภาพที่พบเจอก็จะเป็นผ่านการใช้งานเป็นหลักนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ที่เคยซื้อเข้ามาเก็บไว้นะครับ ก็จะมีราคาเหรียญละไม่เกิน 50 บาทนะครับ